วางไว้ตรงนี้แล้วกันที่เตาอบมันจะอยู่ที่นี่จริงๆหรอ มันอยู่ครับ อ๋อ และ กล่องครับก็มาอยู่ตรง ไหนดีอะโอ้โห มีกล่องโคตรเยอะ ของพวกนี้จากไหนวะ What the fuck ก็ กล่องครับนี่ และเอาของที่กูไม่จำเป็น โอเคจากไหนวะ จะก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาพวกนี้ออกเก็บไป เฮ้ยแครอท เก็บไปเหมือนกัน โอเคจะไปไหนต่ออ๋อไปบ้านหลังนั้นครับโอเค สวัสดีครับสวัสดีนี่จะมาทำไมเหรอขอมาเอายาหน่อย เอายาอะไรอ่ะ ก็ยา ยาอะไรดีวะ ยาเนี้ย ยากระโดดครับ ยากระโดดเหรอ เอาไปเลย ขอบคุณครับ ปิดตูด้วยโอเคครับ อันนี้ต้นอะไรอ่ะโอ้อันนี้คือต้นโคเคนอ่ะโคเคน อันนี้เอาไปทำหนังสือเหรอโชว์หนังสือจะปลูกมา โอเค เอาไปทางใหม่ ทางนี้ทางไหนเนาะ ทางอะไรวะ ฮะ ที่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว ตรงนั้นคืออะไรวะ มันมีทางใหม่อีกแล้วเหรอ ทางอะไรอ่ะ ทางอะไรวะ อุ้ยมีคนอยู่ด้วยโอ้โห เดี๋ยวก่อน นายจะต้องทำอะไรนะครับ น้องไม่สามารถขุดดินนี้ได้ครับ นายต้องหาสวิตช์มาเปิดประตูนี้ประตูอะไรครับ ประตูเหล็กใครพูดอยู่ ฉันยังไงเสื้อสีม่วงอ่ะ อ๋อต้องใช้สวิตช์แบบเปิดใช่ไหมครับช่วย เดี๋ยวฉันจะพังเอง ต้องใช้สวิตช์แบบเปิด มา ง่ายๆ คือจะเข้าไปนะต้องใช้สวิตช์เปิด แล้วตรงนั้นคือบ้านเขียวๆโอ้โห อ๋อ อุ้ย อู้หู ต้องไปบ้านหลังเขียวๆนั่นจะมีอะไรเปล่า ที่สำคัญเลยนะต้องหาสวิตช์เปิดด้วย สวิตช์เปิดเราต้องหาน่าจะไม่มีศัตรูมั้ง เออพอน่าจะไม่มีศัตรู น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง นี่นะ นี่มัน ซอมบี้นี่หว่า เนี่ยใครจะเอาไฟวะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  กูดิเอาสวิตช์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 ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวนี่ไม่เกิดอยู่ตรงนี้ นั่นเนี่ยโนวามา หนูเป็นหนู อ๋อขอยาหน่อยครับขอยอเหรอก็ได้นะ ยาสายฮิวอ่ะขอยาหน่อย แม่งไม่ได้แล้ว เผลอเอาทอดออกชีฟแล้ว ถึงว่าเลยมีทอดปักไปเยอะ พอไม่ให้ซอมบี้ โอ้โห ต้องพาวสปาด้วย นี่จะไปไงต่อวะ โอ้โหสู้ยากอันนี้สู้ยาก โอ้โห เออใครว่าสร้างไว้วะ เออเดี๋ยว ทำไม เอ้ย ลืมเลยอยากกด มันต้องหาวิธีทางหนึ่งพระเจ้าช่วยผมด้วย โอเคเดี๋ยวกูช่วยฮะ แฮ่